สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลและโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมาปิดฉากเรื่องนี้กันดีกว่าเนาะเรื่องของน้องโนนา เอ้ย จบ จากเรื่องของน้องโนนาแล้วแบบว่ายังมีให้อะไรให้เล่นอีกเยอะแยะเลยฮะ โอ้โห แล้วนี่กิจกรรมใหม่เพิ่งโผล่มา โอ้แม่เจ้าบอกเลย เนี่ย โอ้ ผมแบบอะไรเนี่ยยังโอ้โหเล่นไม่ทัน ผมโทษแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์เลย <laughs> โอเคครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าเนอะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เอ้ยยืดเส้นยืดสายครับผม พร้อมแล้วลุยกันดีกว่า รู้สึกดีขึ้นแล้วเนาะ ดีขึ้นเยอะเลยแหละ Enough about me what you need to play with play what we do next อ๋อ อะไรวะเนี่ย คือวันนี้ผมเหนื่อยครับผมเหนื่อยมาก เหนื่อยกายและเหนื่อยใจมาก บอกเลย คงต้องนอนเร็วหน่อยครับผมวันนี้ แล้วตาลายเต็มเต็ม เฮ้ย เราก็จะวางแผนกันครับผมว่าจะทำอะไรต่อไปนะ ใช่แล้วล่ะ อ่าฮะ ครับผมเรารู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้ โคเลระเบิดเนาะ ก็แล้วก็โคเลเนี่ยอยู่ใจกลางของ Vortex เลยฮะ อืม อือฮึ อือฮึ แผนของเราก็คือจะไปหยุดการระเบิดนี้ แล้วแต่ปัญหาคือเราจะเข้าไปตรง ใจกลางของ Vortex ได้ยังไงไอ้วังวนกาลเวลาเนี่ย เอ้ยทั้งสองคนมากับฉันเร็ว หือเกิดอะไรขึ้น เราต้องการความช่วยเหลือจากพวกนาย มี monster โผล่มาอีกแล้ว และตัวเนี่ยมันแย่กว่าตัวอื่นเลยเป็นฟิวชั่นของทั้ง6ตอนไม่ใช่ผมเมื่อกี้ผม add เข้าไปเอง <laughs> คือไอตัวนี้แข็งแกร่งกว่าตัวอื่นๆเลยครับผม โอ้โหเร็วกว่าตัวอื่นมากด้วยแล้วต้องการความช่วยเหลือจากนายได้เลย ไปเดี๋ยวนี้พวก ไหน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 หน้าตาเป็นยังไงไหน โอ้น่ารักจริงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว หน้าคุ้นๆนะ นั่นมัน เฮ้ยในรู้จักมันเหรอ นั่นไงชัดเลย Her name is อ้าวเฮ้ยดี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  ฮะ Her name is Zeta เว้ย เป็นเพื่อนของฉันเอง เออ ทำไมล่ะนั่นอ่ะ เออ มาทำอะไรที่นี่ ทำไมถึงมาโจมตีที่นี่ฮือเซต้า เหมียว อ่าฮะ ไม่ดีแล้วอ่าฮะ เธอโมโหอย่างสุดขีดเลยนี่ แล้วต้องทำให้เธอใจเย็นลง อ้าว เดี๋ยวทำไมมันมีตอนจบหลายตอนจังวะ โอ้ เดี๋ยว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 เปลี่ยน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  เออ นี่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 นะ แมว อ้าว อินเจิดวุ เฮ้ย โอ้โห เปิดฉากมาอะไรวะเนี่ย โอ้โห เปิดฉากมาก็สองตัวไปแล้วมึน อื้อหือ อื้อหือ มา อะมึน โอ้โห
I'll defend us with this power!
สุดๆไปเลย
Take this!
บึ้มก็ให้ โอ้โห น่ะ บึ้มเขาให้ ล่วง โอ้โห มีแบบ hard ไหมเนี่ย ถ้าเกิดมีแบบ hard นี่ โอ้โห เซ็งเลยเนี่ย นายทำได้แล้ว หัวทิ่มเต็มๆเลยเซต้า ใช่ ชื่อเซต เดี๋ยวก่อนนะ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  ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน้องเขาชื่อเซต เซซาเซเซซเซซเซซาสัก เซ สักอัน <laughs> โอ้ยโฉย กลับมานี่ อ่ะครับผม ก็หนักมือไปนิดนึงนะ น่ารักปุ่ม ตื่นแล้วเหรอเป็นไงมั่งครับผม มาตบให้หนึ่งดอกโอ้โห ถอยไปนะเว้ยเฮ้ยอย่าไปเตะเดี๋ยวก่อนอะไรนะนี่ เดี๋ยวก่อนฮะ เอากระจกนั้นคืนมาเดี๋ยวนี้จกอะไร อ่าฮะ คือเอาอีกแล้วเธอมึนงงสงสัยกับชีวิตของตัวเองอีกแล้วว่าจะมาหลงรักเราดีไหมไอ้เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย don't play games man stealing it เฮ้ย น้องบอกว่าเราขโมยกระจกไปครับ จกอะไรอ่ะ ฮะ important to find God เฮ้ยกระจกนั้นมีความสำคัญในการตามหาพระเจ้าเหรอ นายต้องเอามันกลับมาให้ฉันเดี๋ยวตาสองสีออสอายด้วยเหรอ เอ๊ะ ฮึ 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 อะไรอ่ะ ถ้าเกิดเราเอาบางสิ่งบางอย่างไปจากเธอ เราจะเอามันคืนมาให้เอง แต่บอกหน่อยเธอเป็นใครกันฮือ โอมูนวอล์กกันเลยทีเดียว ต้องหาพระเจ้าฮือ เดี๋ยวก่อนคือรูปที่เราเห็นทางด้านซ้ายเนี่ยน้องเขาตาสีเดียวกันนะแต่ทำไม ไอที่เราเห็นทางด้านซ้ายอ่ะ ก็คือด้านขวาเนี่ย มุมขวาล่างเนี่ยตา สีเดียวกัน แต่ทำไมตัวละครอ่ะ มุมทางซ้ายเนี่ย ทางซ้ายบนเนี่ย ทำไมมันเป็นตาสองสีวะ เดี๋ยวก่อน ช่างมันเรื่องตาสองสีช่างมันไปก่อน น้องกำลังตามหาพระเจ้าของโคเล่เว้ยเฮ้อแล้วก็ล่วงโอ้โหกินดินเรียบร้อยเหมือนเอลโดไปแล้วอ้าวหนู โอ้โห ครับผมเหนื่อยเกินไปน้อง โอ้โหเลิกกินดินเถอะนั่นน่ะ ไป พาเธอไปพักผ่อนนะผม เมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้เธอเพิ่งพูดว่าโคเล่นะ มันเกิดอะไรขึ้นนี่ เธอมาจากโคเล่ป่ะเนี่ย เหมือนเราเปล่าเดี๋ยวเหมือนน้องคนเดียวเปล่า ไม่เกี่ยวอะไรกับเราไม่ แล้วเธอก็พูดเกี่ยวกับพระเจ้าด้วยหมายถึงไอ้แฟนทอมเปล่าIn any case we have a lot of question for her for her นั่นแหละก็ครับผมสรุปก็คือเรามีคำถามมากมายที่จะถามเธอครับผมรอให้เธอตื่นเนาะ น่ารักผุดๆ ไวฟุชัดๆอย่างนี้ ครับผมน้อง ทำบางสิ่งบางอย่างหายไปนะที่สำคัญมากทำให้เธอบ้าคลั่งไปเนอะเลยมาโจมตีที่นี่ What your little wolf friend เลอโนอาซิสรู้ว่าน้องเขาตามหาอะไรอยู่ครับ เหรอThe other day one of our villager came back from the roguelite อ่ะ dungeon roguelite น่าจะใช่นะ ก็คือน่าจะได้กระจกของน้องมาครับผม ก็ ฉันก็จำเรื่องนี้ได้ก็เลยขอให้คลินเอามันมาให้นะ เอามาให้แล้วอย่างที่ขอนั้นนะ นี่ มันก็เป็นกระจกธรรมดาไม่ใช่เหรอ เออเหรอเป็นมันก็ดูผิวเผินแล้วเป็นกระจกธรรมดานะแต่ว่ามันมีวิธีใช้คนละแบบกันดูนี่ ยังไงยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ย เออมันนำทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่า ไอ้นี่มันชี้ตรงไปในส่วนลึกมากของ วงวนกาลเวลาล่ะ มันบอกว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้นี่มันเป็น treasure hunter หรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะว่า แล้วก็ หนูน้อยที่หมาป่าคนนี้ก็ได้พูดเกี่ยวกับโคเล่ด้วยใช่ไหมล่ะ Sound to me like you are both heading for the same place ดูเหมือนว่าพวกนายจะไปที่เดียวกันนะมีเป้าหมายอยู่ที่เดียวกัน ตามแสงไป และเราจะไปถึงโคเล่อย่างแน่นอนIn any case, you and the wolf girl will have a lot to talk about when she woke up ครับผม ก็อย่างน้อยๆก็พวกนายคงมีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลยแหละตอนที่น้องตื่นขึ้นมานะน้องเซตน้องเซต ฉันจะไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะในระหว่างเนี้ย เตรียมตัวเหรอ เตรียมตัวอะไรอ่ะ อืม เออ เฮ้ยนี่นายคิดว่าการเดินทางครั้งนี้มันแค่ตามแสงไปเหรอ ไม่คิดว่าจะไปเจออย่างนู้นมันจะไม่เจออะไรบ้างเลยเหรอระหว่างทางนะประมาณนั้นแหละ อือฮึ อือฮึ ครับผมก็ไอเนี่ยมันชี้ทางตรงเลยนะใครมันจะโง่เดินตรงกันมั่งเพราะว่าบางทีมันก็มีทางเลี้ยวคดเคี้ยวเลี้ยวลอดอะนะ เหมือนดึงเหมือนน้ำใจคนนะ เดี๋ยว <laughs> วันนี้ผมเป็นอะไรเนี่ย <laughs> กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ อือ อ่าฮะก็นั่นแหละสรุปก็คือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะตรงอย่างเดียวนะ นั่นแหละต้องมีอะไรมากีดขวางทางเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัว อืม อืม อ่ะก็ครับผม โนอาซิสเองกับคนที่นี่ก็เป็นเหมือนคนท้องถิ่นเนาะจะหาทางที่ดีที่สุดให้เราเอง ให้เราไปถึงโคเลได้อย่างปลอดภัยอะไรหรือไม่ก็เร็วที่สุดอะไรประมาณนี้จริงเหรอ เราจะช่วยนายเอง อ่าฮะ อ่าฮะ there is something in it for us as well อ๋อเหรอก็คือการนำทางไปโคเล่เนี่ยมันมีผลดีต่อพวกโนอาซิสเหมือนกันนะ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ เฮ้ยพวกอย่าทำเรื่องนี้เพียงคนเดียวพวกนายพวกเรานะ พวกเรา พวกนายยังมีเรา expert เดี๋ยวก่อนนะ leave it to the expert ก็คือพวกนายไม่ควรทำเรื่องนี้คนเดียวปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนทำเถอะ เรื่องการเตรียมตัวเตรียมการเดินทางเนี่ย ก็ประมาณว่าให้คนท้องถิ่นเป็นคนนำทางเป็นคนทำไกด์ให้แล้วพวกนายก็เดินตามไกด์ไปจะดีกว่านะประมาณนั้นประมาณนั้น ก็ มันไม่จบง่ายๆนี่หว่า ตอนแรกผมนึกว่าจบแล้ว ก็คือไออันต่อไปก็คือมัน เป็นภาคต่อกันเลยใช่ไหมก็คือภาคของน้องเซตอ่ะ ในที่สุดฉันก็จะได้กลับไปสักที ฉันจะช่วยผู้คนของโคเล่ อ่าฮะ แล้วก็จะช่วยแม่ให้ได้ นี่จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของฉันรอก่อนนะทุกคนฉันมาแล้ว ครับ To be continue โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบใจ เนี่ย Wanderer in the อะไรเนี่ย <laughs> อ่านไม่ทัน โอ้โห ชัดดาว เหรออ๋อ โอเคครับผมทุกคนก็ไว้ค่อยเจอกันแล้วกันเนาะเราไว้ค่อยเจอกันครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก่อนทำไมมันไปตรงนี้ล่ะ ทำไมมันไปตรงนี้ล่ะ โอ้ ฮะ โอเค <laughs> ก็ดีนะมัน categorize อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ main quest sub quest episode โอเค ทำไมมันแยกกันวะเนี่ย ช่างมัน เราไว้ค่อยเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ